สวัสดีนะคะนักเรียน เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องของเศษส่วนพหุนามนั่นเองโอเค ก่อนที่ครูจะไปเรื่องเศษส่วนพหุนามนะคะ ครูขออนุญาตยกตัวอย่างการบวกลบเศษส่วนนิดนึงเพื่อให้นักเรียนเห็นได้ชัดนะคะ ก็คือมาข้อแรกเลยนะคะ สมมุติว่าครูลองยกตัวอย่าง2ส่วน3บวกกับ2ส่วน3ข้อนี้เศษส่วนมันสามารถบวกกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันเหมือนที่เราเคยเรียนแล้วที่ผ่านมา ข้อนี้ส่วนเท่ากันก็คือ3ใช่ไหม ก็นำ2บวก2ก็ได้4ส่วน3เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่2ค่ะ1ส่วน x บวก2ส่วน x ข้อนี้ก็สามารถที่จะนำเศษส่วนมาบวกกันได้เลยเช่นกันค่ะ เพราะว่าตัวส่วนเท่ากันมันก็เลยได้ว่า3ส่วน x นั่นเองนะคะ ข้อที่3ค่ะยกตัวอย่างอีกนะคะ ก็คือสมมุติว่ามี3ส่วน4บวกกับ4ส่วน5แบบนี้นะคะ ก็คือเราก็จะต้องหาคอรนอเพราะทำไม เพราะตัวส่วนบวกกันไม่ได้นั่นเองนะคะ เห็นไหมว่า4กับ5มันไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะต้องหาคอรนอ4กับ5คอรนอก็คืออะไร ก็คือ20นะคะ เราก็ถามตัวเองว่าอะไรเอ่ยคูณกับ4เราได้20ก็ตอบว่า5ก็คูณแล้วก็คูณทั้งเศษและส่วน ต่อไป5คูณอะไรได้20ก็5คูณ4ทีนี้ก็จะได้ว่า5 3 15บวกกับ4 4 16นะคะอันนี้ครูทำให้ดูก่อน อันตัวด้านล่างก็คือ5 4 20 5 4 20ตอนนี้จะเห็นได้ว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ ตัวส่วนเท่ากันแล้ว ก็สามารถที่จะนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ก็จะได้ว่า31ส่วน20นั่นเองก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เศษส่วนพหุนามก็จะใช้หลักการที่คล้ายๆแบบนี้คือตัวส่วนเนี่ยจะต้องเท่ากันนะคะทีนี้มาลองดูตัวอย่างของคำว่าเศษส่วนพหุนามกันเลยนะ เพื่อให้รวดเร็วก็ครูก็จะสอนเลยนะคะข้อที่1นะ สมมุติว่าเขาบอกว่าจงหาค่าของ a ส่วน a กำลังสองลบ16นะคะ บวกกับ a ลบ1ส่วน a กำลังสองลบ 5a บวก4เวลาโจทย์มาแบบนี้นักเรียนต้องสังเกตว่าถ้าครูจะเอา a กำลังสองลบ16มาหาคอรนอกับ a กำลังสองลบ 5a บวก4เนี่ยมันก็จะยาก แต่เราจะต้องใช้ความสามารถที่เราเคยเรียนไปตั้งแต่ตอนเทอมแรกนะคะ ก็คือ a กำลังสองลบ16เราจะต้องเห็นว่ามันจะอยู่ในรูปของครูขออนุญาตเอามาเขียนตรงนี้นะ a กำลังสองลบ16ก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนั่นเอง หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลัง a คืออะไร a คือหน้าหลังก็คือ ตอนนี้หลังยังไม่เป็นกำลังสอง เราต้องหาตัวอะไรก็ตามที่ว่ามาทำให้มันเป็นกำลังสองได้ ก็คือa กำลังสองลบ16อะไรยกกำลังสองได้16ก็คือ4นั่นเอง ก็จะกลายเป็น a กำลังสองลบ4กำลังสอง ดังนั้นตอนนี้ตัวหน้าคือ a ตัวหลังคือ4แล้วก็มากระจายว่าหน้าคือ a บวก4ก็คือ แล้วก็คูณกับ a ลบ4ตอนนี้ก็ครูก็กระจายได้แล้วนะ ตัวส่วนของตัวแรก อย่าลืมว่าเวลาเห็นอะไรที่มันเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราลองกระจายก่อน ทีนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าอีพจน์ที่2ตรงเนี้ยมันก็มีให้เรากระจายเนี่ยเราเคยกระจายนะคะ เราก็ต้องแยกเป็น2เล็บดูลองดูนะคะเขาบอกว่า a กำลังสองลบ 5a บวก4เราก็ต้องหาอะไรเอ่ยที่มาคูณกันนะนักเรียนค่ะ ได้4แต่บวกกันเนี่ยก็ได้5นะคะ ก็มี4กับ1มี1กับ4มี2กับ2แล้วก็มาเติมเครื่องหมายเลย ก็คือมันต้องได้ลบ5นะคะ อันนี้เป็นลบ4ลบ1บวก4ลบ1นักเรียนว่าอะไรได้ลบ5ก็ต้องอันแรกถูกไหม ดังนั้นก็เอาไปเติมเลยค่ะ ก็เลยจะได้ว่า a ลบ4กับ a ลบ1นี่คือการแยกทีนี้ครูก็ลองทำ เมื่อกี้ครูแค่ทดอยู่เลยนะ ทีนี้ครูลองทำดูนะ ก็จากด้านบนเนาะ ก็จากนะคะ a ส่วน a กำลังสองลบ16บวกกับ a ลบ1นะคะ ส่วนด้วย a กำลังสองลบ 5a บวก4ก็จะเท่ากับนะคะ a ส่วนด้วยนะคะ ด้านล่างก็คือ a อะไรนะเมื่อกี้ a บวก4กับ a ลบ4อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็บวกอยู่กับนะคะ ครูขออนุญาตลบตรงนี้นิดนึงนะคะ ที่ไม่พอเนาะเอาขึ้นไปก่อนทีนี้ตัวด้านล่างคือตัวนี้ถูกไหมa ลบ1ส่วนด้วย a ลบ4คูณกับ a ลบ1เส้นขั้นเศษส่วนต้องขีดให้ยาวๆแบบนี้นะคะทีนี้นักเรียนสังเกตอะไรเห็นบ้างในนี้ เห็นไหมว่าเจ้าตัวนี้นะคะ กับตัวนี้ตัวเดียวกันเลย ดังนั้นเราสามารถตัดกันได้ ก็ตัดกันแล้วก็เหลือ1ถูกไหมมันหารกันได้1ก็เลยจะได้ว่า a ส่วน a บวก4นะคะ คูณกับ a ลบ4จะเท่ากับ1ส่วน a ลบ4ทีนี้เอาไม่ใช่โทษทีค่ะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกครูก็รีบเขียนจัดนะคะทีนี้นะคะ นักเรียนเห็นไหมว่าไอตัวด้านหน้าของมันเนี่ย ตัวแรกของมันอะตัวส่วนของมันอะมันมีตัวนี้อยู่ แล้วจะทำยังไงให้ส่วนเท่ากัน ก็ต้องเอาตัวนี้มาคูณ ถ้าคูณแล้วก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนของตัวหลัง ครูก็เลยต้องเอาอะไรมาคูณเอ่ย ครูก็ต้องคูณกับนะคะ a บวก4ส่วนด้วย a บวก4เพื่อให้ข้างล่างอะส่วนเท่ากัน มันถึงจะสามารถดำเนินการได้ ก็ทีนี้ก็จะเป็น a ส่วน a บวก4 a ลบ4ตัวนี้ก็จะเป็นบวกอะไรเอ่ย a บวก4แล้วนะทำไม เพราะว่าด้านบนมันคูณ1คูณอะไรก็ได้ตัวเดิมนะคะ ด้านล่างก็จะเป็น a บวก4กูเขียนสลับที่นะ a ลบ4การคูณสลับที่ได้ทีนี้ก็บวกกันค่ะ ก็จะได้เป็น a บวก a บวก4นะคะ ก็ส่วนด้วยค่ะ a บวก4คูณกับ a ลบ4นะคะ a บวก a มันก็ได้ 2a บวก4นะคะ หารด้วย a บวก4แล้วก็ a ลบ4แค่นี้เองค่ะ ข้อที่1ผ่านไปนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่2นะ เมื่อกี้ตัวอย่างที่1ผ่านไปแล้วนะคะ ข้อนี้ก็จะยาวกว่าเดิม แต่จำครูไว้อย่างหนึ่งว่าอย่าตกใจโจทย์ มันจะมีการแยกเป็น2วงเล็บ ไม่กี่กรณีนะคะทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์หรือว่าจะทำเป็นดึงตัวร่วมอะไรเงี้ย เดี๋ยวข้อนี้มาดูกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องทำแบบนั้นก่อนถึงจะค่อยดำเนินการนะคะ วิธีทำเลยนะ ข้อนี้ครูขออนุญาตดูตัวส่วนก่อนว่าครูทำอะไรได้บ้าง ตอนนี้ตัวส่วนมี 4x บวก4กับ 4x ลบ4แล้วก็ 2x กำลัง2ลบ2มาดูตัวนี้ก่อนนี่ครูดูในเรื่องของตัวส่วนอย่างเดียวก่อนนะ 4x ลบ4ครูทำอะไรได้บ้าง จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวนี้มันมี4เหมือนกันแสดงว่ามันดึงตัวร่วมได้ ครูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นครูดึง4ออกมา ถ้าครูดึง4ออกมาใช่ไหมครูต้องหาร4หาร4ก็วงเล็บไปเลย อันแรกก็เลยเหลือ x เดียว มันตัดกันหมดถูกไหมคะ อีกอันนึงก็คือ 4 1 4ลบ1อ่ะ ใครไม่ทันดูใหม่อีกรอบ ครูเคยสอนไปแล้วนะ อันนี้ไม่รู้จำได้ไหม 4x ลบ4ครูจะดึงตัวร่วมใช่ไหม ถ้าครูดึง4ออกมาครูต้องไปหารออกทั้ง2ตัวเลย แล้วก็พจน์แรกเตรียมใส่ 4ตัวนี้หมดก็เหลือ x เครื่องหมายลบ 4 1 4ก็เลยเป็นแบบนี้ โอเคนะคะ ดังนั้นตอนนี้ตัวแรกครูดึงได้แล้วคือ 4 4 คูณกับ x ลบ1ต่อไปค่ะ ในส่วนของตัวต่อไปก็คือ 2x กำลัง2ลบ2นะคะ ครูก็ขออนุญาตดึง 2x กำลัง2ลบ2เธอเห็นไหมว่า2เหมือนกันครูดึงเลย เอา2ตั้งแล้วก็หาร2หาร2ตัดหมดเหลือ x กำลัง2อันนี้ก็ลบ1แต่ทีนี้มันยังไม่พอค่ะตัวนี้มันสามารถดึงด้านในตัวนี้ออกได้อีก สามารถกระจายเข้าไปได้อีกนะคะ ก็ x กำลัง2ลบ1เนี่ยมันคือหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2 1ก็คือไอตัว1เนี่ยก็ต้องยกกำลัง2ก็ได้1ก็มันก็คือ1กำลัง2นั่นเอง ดังนั้นมันก็เลยเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง ก็เลยจะได้ว่า x บวก 1 กับ x ลบ 1 นั่นเองนะคะ ก็เลยจะได้ตรงนี้ว่า 2 คูณ x บวก 1 คูณ x ลบ 1 นั่นเองนะคะ ตรงนี้เสร็จแล้ว ต่อไป 4x บวก 4 ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวสุดท้ายละ 4x บวก 4 เนาะ ก็ดึงเหมือนเดิมค่ะ ดึง 4 ค่ะ แล้วก็หาร 4 หาร 4 ลงไป ตัดกันเหลือ x ค่ะ ตรงนี้ก็บวกค่ะ ตรงนี้ก็คือ 1 ก็เป็น 4x บวก 1 ทีนี้ครูขออนุญาตเขียนตรงนี้ตั้งไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวครูจะลบนะ 4x ลบ 1 ตรงนี้ก็กลายเป็น 2 คูณ x บวก 1 คูณ x ลบ 1 ตรงนี้ก็กลายเป็น 4 คูณ x บวก 1 เสร็จครูลบเนาะ ทีนี้ตอนนี้กระจายเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ทำการเขียนใหม่เลยนะคะ ก็จะได้ว่านะคะ 1 ส่วนกับ 4x ลบ 4 บวก 1 ส่วนกับ 2x กำลัง 2 ลบ 2 ลบ 1 ส่วนกับ 4x บวก 4 จะเท่ากับเขียนใหม่ค่ะ 1 ส่วน 4x ลบ 1 นะคะ ตัวต่อไปค่ะ บวกกับ 1 ส่วนอะไรอะ 2 คูณ x บวก 1 x ลบ 1 นะคะ ตัวต่อไป ลบค่ะ 1 ส่วนอะไรเอ่ย 1 ส่วน 4x บวก 1 ทีนี้นักเรียนสังเกตไหม ว่าตอนนี้ตัวส่วนที่เราได้มามันเป็น 4x บวก 1 เอ้ย 4x ลบ 1 4x บวก 1 แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ 2x บวก 1 คูณกับ x ลบ 1 ทีนี้เราจะทำยังไงต่อ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ไอ้ส่วนของมันนะมีแค่อะไรบ้างนะ เดี๋ยวครูขอแยกให้ดูเลย ส่วนของมันมีเลข 4 มีในส่วนของ x ลบ 1 นะคะ เลข 2 นั้นครูก็ถือว่ามันอยู่ในส่วนของเลข 4 นะ แล้วก็มีตัวหนึ่งก็คือมี x บวก 1 มีอยู่แค่นี้เลย ทีนี้เราจะต้องทำยังไงก็ได้ที่ให้ส่วนทั้ง 3 ตัวของเราอะ่ะ มันมีไอ้เจ้าเลขพวกนี้อยู่นักเรียน อ่ะ ทีนี้ดูนะคะ เหมือนกับพจน์แรก ครูดูที่พจน์แรกก่อนนะ พจน์แรกคือพจน์นี้นะคะ ตัวนี้เนื่องจากควรมี 4 ละครูตัดไป อย่างนี้นะคะครูตัดไปครูมี 4 ละ มี x ลบ 1 แล้วครูขาด x บวก 1 2 ก็มันเป็นส่วนหนึ่งของ 4 ได้ คือมันทำให้เป็น 4 ได้อะแล้วก็อันเนี้ยขาดแต่อะไรคะ ขาดแต่ x บวก 1 ดังนั้นครูจึงต้องเอา x บวก 1 คูณทั้งเศษและส่วนมันเลยได้ว่า 1 ส่วน 4 x ลบ 1 คูณกับ x บวก 1 ส่วนด้วย x บวก 1 นี่คือพจน์แรกนะคะ ผ่านไป ต่อไปพจน์ที่ 2 สังเกตเห็นได้ว่ามันมี 2 มี x ลบ 1 มี x บวก 1 แต่มันไม่มี 4 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 2 จะทำยังไงให้เป็น 4 ก็ต้องคูณ 2 ไปทั้งเศษและส่วน ก็จะเป็น 4 นั่นเอง ก็เลยได้ว่า 1 ส่วน 2x บวก 1 x ลบ 1 คูณกับ 2 ส่วน 2 มันก็จะเป็น 4 แล้วเห็นไหม ครูขออนุญาตขยับมานิดนึง เพราะมันคูณมันยาวนะคะ เครื่องหมายเท่ากับอาจจะไม่ตรง แต่เวลาเราเขียนเราเขียนให้ตรงนะในสมุดนะ ต่อไปนะคะ ลบค่ะ 1 ส่วน 4 x บวก 1 ทีนี้ตัวนี้มีแค่ 4 แล้วก็ x บวก 1 ขาดอะไรนะ ขาด x ลบ 1 ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ต้องคูณอะไรเอ่ย คูณด้วย x ลบ 1 ส่วน x ลบ 1 อ่ะ ทีนี้เราลองมาทำดูว่าเศษส่วนเท่ากันหรือยังเนาะ ทีนี้ตัวแรกนะคะ 1 ไปคูณอะไรก็ได้ตัวนั้น มันเลยได้เป็น x บวก 1 หารด้วย 4x ลบ 1 x บวก 1 โอเคนะคะ ต่อไปค่ะ บวกค่ะ 2 คูณ 1 มันได้ 2 ส่วนด้วย 2 คูณ 2 มันได้ 4 x บวก 1 x ลบ 1 เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ 1 คูณอะไรได้ตัวนั้น มันก็เลยได้ x ลบ 1 ส่วนด้วย 4x บวก 1 x ลบ 1 นะคะ ทีนี้นะคะ นักเรียนมาดูว่าเราสามารถที่จะทำยังไงกับมันได้บ้างนะคะ ตอนนี้ถ้านักเรียนสังเกตคือส่วนมันเท่ากันทุกตัวแล้ว ก็คือนำมันมาบวกกันได้เลยนะคะ อ่ะ อันแรกก็จะได้ว่า x บวก 1 บวกกับ 2 ลบกับ x ลบ 1 ส่วนเท่ากันแล้วเนาะ ก็จะเป็น 4x บวก 1 กับ x ลบ 1 ครูเขียนสลับที่ได้เนาะ x ลบ 1 อ่ะ ทีนี้ครูก็ทำการถอดวงเล็บด้านบนออกก็จะกลายเป็น x บวก 1 บวก 2 อันนี้ก็คูณเข้าไป ลบ x ลบคูณลบกลายเป็นบวก 1 นะคะ x ก็ตัด x หมดนะคะ ก็จะหารด้วย 4 คูณ x บวก 1 x ลบ 1 มันก็เลยจะได้เท่ากับ 1 บวก 1 มาได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 ได้ 4 ส่วน 4x บวก 1 x ลบ 1 ทีนี้นักเรียนดู 4 เหมือนกัน 4 1 4 ก็เลยได้เป็น 1 ส่วน x บวก 1 x ลบ 1 ก็แค่นี้เอง ก็ข้อนี้ก็เท่านี้เลยนะคะ